เลิกโรงเรียนแล้วค่ะ หนูจะกลับบ้านแล้วค่ะ หนูจะกลับบ้านกับแม่แล้วเหรอลูก หนูจะกลับบ้านแล้วไม่งอแงเลย ถ้าอยู่บ้าน ถ้าขังไว้แต่ในกรงก็จะเหงาอยู่บ้าน เพราะว่ายังเล่นกับพี่เขาไม่ได้ยังกักตัวอยู่ยังไม่ได้เช็คสุขภาพนะคะ จะกลับแล้วใช่ไหมจะกลับบ้านกับแม่ไหม กลับบ้านกับแม่ไหมคะ เขาก็ไม่ได้โวยวายวุ่นวายอะไรนะคะ กินแล้วก็นอน จ้า คุณครูเขาเรียกกลับบ้านนะคะ ก็เลยตอบรับ <laughs> เอ๊ะ อ๋ออย่ากัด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  นี่อยู่ในกระเป๋านะคะ อยู่ในกระเป๋า กลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ จ้า เดี๋ยวกลับบ้านกันลูก กลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ